สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับ Noodam ค่ะ มื้อนี้เฮามากินเมนูลาบค่ะพี่น้อง โอ้ยข้าวร้อนๆอยู่ หิวข้าวหลายค่ะมื้อนี้ มาค่ะพี่น้องมากินค่ะ ผู้ใดที่บ่มักเมนูดิบแบบนี้กดผ่านได้นะคะ นี่ค่ะ ลืมบอกเลยค่ะ ผักเฮามีแตง มะเขือ สลัด สะระแหน่ หอมป้อมค่ะ กับแกล้มมีกระเทียมนะคะ แซ่บอะ ลาบขมค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วนะคะนี่ ค่ะพี่น้อง กินแล้วเราสิไปย่างเล่นนะคะมื้อนี้ ไปย่างออกกำลังกายค่ะ อากาศดีนะคะมื้อนี้ 16 องศาค่ะ ช่วงบ่ายๆก็สิประมาณ 18 องศาค่ะ บ่มีลูกโดดค่ะพี่น้อง บักพริกสด หาซื้อบ่ได้นำร้านเอเชีย ของขาดค่ะ เมนูลาบแบบนี้คิดฮอดงานดองเนาะค่ะ ก้อยขม ต้มขม ลวก แจ่วขม เฮ้ย สุดเท่านั้นค่ะ เผ็ดสะใจค่ะ กินแล้วแล้วพาน้องไปย่างเล่นอยู่วัดบัดนี้ เว้ย แล่นเล่นอยู่วัด ผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นว่าดอกว่า เดี๋ยวนี้เด็กน้อยบ่แล่นเล่นอยู่วัดละค่ะ เล่นเกม คอมพิวเตอร์ เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บ้านค่ะ ยุคสมัยมันแตกต่างกันไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนะ บ่มี โทรศัพท์มือถือให้เราเล่น เล่นอยู่วัดค่ะ เพราะว่าอยู่วัด ต้นบักม่วงหรือว่าบักขามหรืออิหยังเป็นบ่คะพี่น้องบ้านใดบ้านใดก็ บักม่วงจั่งซี้ก็สิฤดูบักม่วงจั่งซี้ก็สิเป็นก่อนอยู่บ้านเรา เราก็สิแบบไปแอบไปมอง แล้วก็ ขอปู่ค่ะปู่เอ้ยขอบักม่วงเลยเด้อว่าซั้น แล้วก็ว่าเออเอาเลยกระโดดเอาเลยค่ะ ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เทคโนโลยี ติดต่อกันก็ง่ายค่ะ แต่ก่อนสมัยเรียนเนาะค่ะ มักบ่าว อยากจีบบ่าว เลิกโรงเรียนก็แลกจดหมายกันค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ ตอบจดหมายตื่นเช้าเอามาแลกกันใหม่ค่ะ ใช้เวลาจีบกันโดนแต่ก่อนเนาะ ผู้ใดสิจีบกันก็ ผู้ชายก็ต้อง ขับรถมาเล่นกับผู้หญิงยามกลางคืนอยู่บ้าน บ่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ อืม กระเทียมนี่เข้ากันเข้ากันค่ะ แต่ว่ากินหลายก็เผ็ดค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง เอิ้นอีกก่อน แซ่บๆ ค่ะ หน้านี้หน้าหยังน้อบ้านเฮา บุญบั้งไฟบ่ค่ะ บ้านเฮาตอนนี้ เป็นตาม่วนเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งบั้งไฟ กินลาบกินก้อยนำบ้านพี่น้องค่ะ โอ้ แต่ว่าก็ลืมไปค่ะ ช่วงนี้โควิดอาจสิบ่มีประเพณีเนาะค่ะ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ แซ่บ อ๋อเผ็ด อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามารับชม วิดีโอนี้เนาะค่ะ แล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้ จั่งใดก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ลาไปก่อนค่ะ ติดตามกันต่อๆไปเนาะค่ะเนาะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ